ย่างก้าวของมันกลับดังเหมือนคน ตึง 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 สามเก้า เหมือนเดิม เหมือนที่ใต้ถุนบ้านตาเพ็ง ชนรู้ทันทีว่าผู้ไร้ร่างตามมาถึงแล้ว ชนกัดฟัน เปิดหน้ากระดาษสุดท้ายที่มีชื่อผีบันทึกไว้ แล้วตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เขาเรียกชื่อผีเสียงดัง ด้วยเสียงที่สั่นเพราะความกลัว ศาลเก่าเริ่มสะเทือน และเงาดำทั้งหมดหยุดนิ่งเหมือนกำลังฟัง แต่ก่อนเขาจะพูดประโยคสุดท้ายของพิธี เสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านหลัง เสียงผู้ชายแก่ เสียงที่เขาเคยได้ยินจากในสมุด มาช้าไปแล้วชน เขาหันขวับและเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ สวมเสื้อผ้าแบบหมอผีโบราณ ใบหน้าซีดขาวไร้เลือด หมอคำผง กลับมาแล้ว และเขามองชนด้วยสายตาเหมือนคนที่กำลังรอชื่อใหม่
ฝากติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Nightlong ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ